สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube มีหยังมาให้เบิ่งค่ะ มื้อนี้สาว Jamriang สิลองเอาเสื้อโปโลว่ะ เสื้อแฮมแหมค่ะ แฮม เสื้อทีเชิ้ตแหมแขนสั้นแขนยาวใส่ได้หมดเด้อค่ะเด้อ สาว Jamriang เอามาหยิบหมอนค่ะ หยิบเป็นอันปลอกหมอนอิงเลยจ้ะ อันนี้ใส่แล้วเมื่อคืนนี่ นี่จ้ะ พับสี่เหลี่ยมหยิบได้เลยจ้ะ ข้างหลังก็เป็นจั่งซี้จ้ะ เวลาใส่เราก็ใส่ข้างหลัง ดีก็เอาไปถิ่มจ้ะ นี่ตัวนี้ อันนี้ก็สิเป็นหมอนหนุนยาวจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นทางหัว นี่เห็นบ่ กระดุมหัว เสื้ออันเชิ้ตแขนยาวนี่แหละจ้ะ แขนสั้นแขนยาวใส่ได้หมดจ้ะ ใส่ได้ช่วงตัว มีปลอกหมอน อันนี้ก็สิเป็นแบบรุ่นมีกระเป๋าจ้ะ มีกระเป๋านะ ใส่ปากกาได้เลยจ้ะ เนี่ย เอาไอเดียดีๆมาฝากเลยจ้ะเด้อ บ่ต้องเอาไปถิ่มเสียดาย เพราะว่าสามีข่อยลาวเอามาข่อยเก็บไว้โดนหลายปานนี้ข่อยบ่มีแนวเฮ็ด ข่อยก็เลยเฮ็ดหยังน้อเนาะ หยิบแมสปิดจมูกอยู่จ้ะ ก็เลยเห็นก็เลยสิใส่ได้หยังน้อ ก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ เฮ็ดแล้วมันก็สวยงามดีจ้ะ สวยดีค่ะ แล้วมีกระเป๋าพร้อม ใส่ปากกาได้นะคะ เอาพิงข้างหลังแล้วก็ใส่ปากกาได้จ้ะ เฮ็ดหลายเลย เมื่อวานนี่เฮ็ดห้าหกผืนเลยจ้ะ นี่ อันนี้ก็งามนี่ อันนี้สิเป็นลายยาวเลยจ้ะ ลายยาวนี่มีกระเป๋าพร้อม นี่ เวลาเอาออกซักก็บ่ยากเลยจ้ะ แกะกระดุม ถอดออกซักเลยจ้ะ เวลานั้นก็เอามารีดแล้วก็มาใส่ใหม่ค่ะ รีดแล้วก็มาใส่ใหม่ แล้วก็สิเป็นหมอนอิงเก๋ไก๋ค่ะ เสื้อเชิ้ตเฮ็ดเอา อันนี้ตัวนี้สามีข่อยซื้อมาแต่เมืองไทย ซื้อมาแต่โดนๆแล้ว ลาวนุ่งบ่ได้ค่ะ ลาวนุ่งบ่ได้ สาว Jamriang ก็มาเย็บเป็นปลอกหมอนอีกค่ะ ลายเก๋ไก๋สดสวย บ่ต้องซื้อเลยค่ะ ดีกว่าเอาถิ่ม ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เลยค่ะ เย็บหลายอยู่เด้ แต่ว่าเอาไปใส่หมดพุ้น นี่จ้าเศษผ้า เวลาเย็บ เย็บมาให้เบิ่งสดๆ เด้ นี่ค่ะ ส่วนแขนก็เอาถิ่ม ก็ไปเฮ็ดประโยชน์ได้อย่างอื่น แต่ว่าสาว Jamriang คือสิบ่เฮ็ดดอก หมดขานแล้ว แต่ว่าก็สิเก็บผ้าไว้ค่ะ เวลาเฮ็ดอย่างอื่นจ้ะ สีสวยสดใสนะจ๊ะเนาะ สวยแล้วก็ประหยัด ผ้าก็ดีพร้อมจ้ะ ผ้าดีดี ผ้าเสื้อโปโลวาเขา โอ้ย เสื้อแฮมเขา เสื้อเชิ้ตเขา เชิ้ตแขนยาว มันโตน้อยแล้วนุ่งบ่ได้จ้ะ ข้อยก็เลยขนไปเมืองไทยกับบ้านเฮาก็บ่ค่อยนุ่งพอปานใดดอก ก็เลยเก็บแพ็คไว้ แพ็คไว้ บัดนี้มื้อวานหาผ้าก็เลยไปพ้อ ก็เลยเอามาเฮ็ดประโยชน์ซะเลย สวยเก๋ไก๋ค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สาว Jamriang กระถินพลัดถิ่น มีไอเดียดีๆ จะเอามาฝากอีกนะคะ